พี่น้องชาวปีชวดครับในปี 2568 เส้นทางดวงของชาวปีชวดจะเป็นอย่างไรบ้างในเรื่องของการงานการเงินความรัก มีอุปสรรคอะไรบ้างหรือว่ามีอะไรที่ควรระวังรวมทั้งทิศทางแนวทางชีวิตจะเป็นอย่างไรนะครับคลิปนี้มีคำตอบมีคำอธิบายมีแนวทางชีวิตให้ท่านได้นำไป ดูและก็ทำตามหรือไม่ก็ละเว้นในบางเรื่องบางอย่างระมัดระวังในบางสิ่งบางอย่างเป็นแนวทางเป็นไกด์ไลน์มาดูกันได้ครับ สวัสดีครับคลิปนี้เป็นการพยากรณ์ดวงคนที่เกิดในปีชวดนะครับว่า ในปี 2568 นะครับ ปีที่จะมาถึง ดวงของท่านจะเป็นอย่างไรบ้างนะครับเรามาเริ่มต้น ไล่เรียงกันดูว่าจะมีอะไร น่าสนใจบ้างมีแนวทางชีวิตอย่างไรนะครับบอกเล่าสู่กันฟังตลอดทั้งปีนะครับเป็นแนวทางเป็นไกด์ไลน์แบบกว้างๆไว้ สำหรับท่านที่สนใจในเรื่องของดวงนะครับ ท่านที่เข้ามาดูก็ขอให้ใช้วิจารณญาณ ในการดูควบคู่กันไปด้วยนะครับเพราะว่าเป็นการพยากรณ์ดวงแบบกว้างๆ ไม่ได้จำเพาะเจาะจงว่าเป็นดวงท่านผู้ใดโดยเฉพาะ โอกาสที่จะพลิกเปลี่ยนไปจากชีวิตของท่านก็มีความเป็นไปได้เหมือนกันนะครับแต่อย่างไรก็ตามนะครับก็ดูกันเป็นแนวทางเป็นไกด์ไลน์ไปก็คงจะไม่เสียหายอะไรนักนะครับสำหรับท่านที่มี ความสนใจทางด้านนี้นะครับ เอาละครับทีนี้เราจะมาดูกันว่า ดวงชาวปีชวด ในปี 2568 จะมีอะไรบ้างเกิดขึ้นนะครับในเรื่องของการงานการเงินความรักอุปสรรคและแนวทางชีวิตนะครับมาดูกันครับ เรามาเริ่มต้นจากเรื่องที่หนึ่งคือเรื่องของการงานนะครับเส้นทางการงานกับแนวทางชีวิตรูปแบบชีวิต จะมีอะไรเกิดขึ้นบ้างนะครับมีอะไรน่าสนใจบ้าง เรามาเริ่มต้นจากไพ่พยากรณ์ใบที่หนึ่งนะครับเป็น6ถ้วย6ถ้วยไพ่พยากรณ์แบบนี้นะครับนั่นแสดงว่าชาวปีชวดยังมีโอกาสที่ดี สำหรับท่านที่เจอปัญหาในเรื่องของการงานงานมีอุปสรรคในช่วงปีนี้นะครับในช่วงปีที่ผ่านหรือว่าปี 2567 ท่านมีโอกาสที่จะไปปรับเปลี่ยนแก้ไขในสิ่งที่เป็นปัญหาได้นะครับ บางคนอาจจะมีเรื่องของการรอคอยเกี่ยวกับการงานนะครับหรือไม่ก็อยากจะแก้ไข อยากจะ ได้งานใหม่ อยากจะเปลี่ยนแปลงงานนะครับข้อผิดพลาดต่างๆที่เกิดขึ้นซ้ำแล้วซ้ำเล่าหรือว่าเจอปัญหาบ่อยๆท่านก็มีโอกาสในการที่จะพลิกเปลี่ยนชีวิตจากอะไรที่ไม่ดีเหล่านั้นนะครับแล้วก็ไปเริ่มต้นได้ใหม่นะครับ สำหรับในช่วงนี้นะครับในช่วงรอยต่อของปีท่านอาจจะยังแก้ไขไม่เสร็จไม่ทันก็อย่าเพิ่งหมดกำลังใจนะครับเพราะว่าโอกาสของท่านยังไม่หมดไปนะครับอะไรที่ยังเป็นปัญหาท่านยังสามารถสะสางได้นะครับในที่นี้การงานนะครับในส่วนของการงาน ท่านก็จะมีโอกาสที่ดีขึ้นนะครับมีการแก้ไขปัญหาได้ถูกจุดตรงเป้าหมาย อนาคตจะดีขึ้นนะครับจะมีงานนะครับเริ่มต้นมีงานเข้า งานที่ผิดพลาดก็จะเดินหน้าต่อไปได้คนที่รอคอยงานก็จะมีโอกาสที่ดีนะครับแล้วก็มีงานจ็อบงานฟรีแลนซ์เด่นเข้ามาด้วยนะครับมีผู้ใหญ่ช่วยเหลือในเรื่องของการงานและ รวมทั้งเรื่องอื่นๆนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการเงินด้วยนะครับโอกาสดีๆก็จะตามมานะครับหรือว่าเรื่องที่เราเป็นปัญหาก็มีโอกาสคลี่คลายอะไรที่ไม่ดีได้นะครับอันนี้ก็เป็นการเริ่มต้นมีอนาคตมีความหวังว่าท่านจะมีโอกาสที่จะเปลี่ยนแปลงอะไรที่ไม่ดีแล้วก็จะดีขึ้นนะครับ ประการต่อมานะครับมาดูส่วนที่2ในเรื่องของการงานเป็น The Fool นะครับนะเริ่มต้นจากศูนย์ก็ได้นะครับ คืออยากจะเริ่มต้นอะไรใหม่นะครับเปลี่ยนแปลงนะครับพลิกตัวเอง ท่านก็มีโอกาสได้นะครับคือว่าปี 2567 อาจจะมีแต่ปัญหานะครับเราก็กำลังตั้งเป้าหมายใหม่ว่าปี 2568 เราจะเริ่มต้นใหม่เปลี่ยนแปลงตัวเองแล้วก็เริ่มต้นจากศูนย์ก็ได้นะครับ คนที่เจอปัญหามามากๆท่านก็สามารถที่จะอยู่ในช่วงเวลาของการเริ่มต้นเปลี่ยนแปลงแก้ไขได้ดีขึ้นนะครับงานก็จะเด่นขึ้นนะครับจะมีช่วงเวลาของการเดินทางการพักผ่อนหย่อนใจกิจกรรมเสริมในช่วงต้นปีนะครับอาจจะมีการเริ่มต้นใหม่มีกิจกรรมมีความบันเทิงมีการเดินทางพักผ่อนท่องเที่ยวนะครับและก็งานก็จะเน้นไปที่งานฟรีแลนซ์มากเป็นพิเศษด้วยนะครับการเปลี่ยนแปลงงานเกิดขึ้นได้นะครับบางคนที่รอโอกาสอยากจะเปลี่ยนแปลงงานก็มีแนวโน้มที่ดีในการที่จะเปลี่ยนแปลงงานย้ายงานย้ายที่ทำงานเปลี่ยนที่อยู่อาศัยด้วยนะครับนี่คือช่วงเวลาของการเปลี่ยนแปลงที่มีแนวโน้มจะเกิดขึ้นทั้งเรื่องของการงานเรื่องที่อยู่อาศัย รวมทั้งเรื่องของการเดินทางไกลๆนะครับไม่ว่าจะเป็นภายในประเทศหรือต่างประเทศนะครับท่านตั้งเป้าหมายไว้มีโอกาสที่จะ ไปสู่จุดนั้นได้นะครับ ต่อมานะครับมาดูส่วนที่ 3 ในเรื่องของการงานนะครับ การงานยังมีจุดที่ดีอยู่นะครับเป็น Judgment จะมีข่าวดีๆมาด้วยนะครับ คนที่รอโอกาสนะครับในเรื่องของการงานท่านจะสมหวังนะครับไม่ว่าจะเป็นการทำสัญญาเจรจาการงานใหม่ๆแก้ไขปัญหาของการงานรอคอยงานก็จะมีโอกาสนะครับ Judgment เป็นช่วงเวลาของการที่ท่านจะได้รับผลบุญ อานิสงส์ของคุณงามความดีอานิสงส์ของสิ่งดีๆที่ท่านได้กระทำมาเป็นช่วงเวลาที่จะส่งให้ท่านได้รับผลที่ได้รับดีขึ้นนะครับสำเร็จผ่านอุปสรรคผ่าน ปัญหานะครับแล้วก็จะมีผู้ใหญ่ช่วยเหลือมีครูบาอาจารย์แนะนำมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์บุญกุศลส่งให้ท่านได้ผ่านอุปสรรคแล้วก็เริ่มต้นได้ดีขึ้นนะครับจะมีงานใหม่ๆงานใหญ่งานสำคัญสำคัญพลิกชีวิตได้เติบโตต่อไปด้วยความมั่นคงนะครับ ต่อมานะครับมาดูเรื่องที่2กัน เรื่องของการเงินนะครับเส้นทางการเงินชาวปีชวดในปี 2568 นะครับ มีอะไรน่าสนใจบ้างนะครับเรามาเริ่มต้นจากไพ่พยากรณ์ใบที่1นะครับเป็น2ดาบ 2ดาบคือเรื่องของการสร้างงานสร้างอาชีพนะครับอาชีพที่จะโดดเด่นเข้ามาด้วยในช่วงปี 2568 สำหรับชาวปีชวดก็คือคนที่มีทักษะมีความรู้มีความสามารถพิเศษนะครับก็จะเด่นเข้ามาด้วย โดยเฉพาะการที่ท่านอาจจะเพิ่มบทบาทในการทำงานทางสื่อออนไลน์มากขึ้นนะครับไม่ว่าจะเป็นการค้าขายการทำธุรกิจธุรกรรมอะไรต่างๆที่จะเน้นไปที่การติดต่อทางโลกออนไลน์มากขึ้นด้วยนะครับก็จะเป็นหนึ่งในแนวทางที่จะทำให้ท่านมี การเปลี่ยนแปลงที่ดีขึ้นด้วยนะครับมีอาชีพใหม่ๆมีการติดต่อมีข้อตกลงมีการทำสัญญานะครับก็เป็นที่มาของรายรับและการเงินเพิ่มขึ้นนอกเหนือจากงานประจำนะครับ แต่2ดาบนะครับยังมีกรณีที่ควรระวังนะครับสำหรับการติดต่อสื่อสาร อะไรก็ตามนะครับท่านต้องรอบคอบระมัดระวังอย่าใจร้อนนะครับเพราะว่าใจร้อนก็อาจจะเป็นปัญหาได้ขัดแย้งไม่เข้าใจเกิดความเสียหายได้นะครับ ประการต่อมานะครับมาดูส่วนที่2ในเรื่องของการเงินเป็น1ถ้วยนะครับแม้ว่าจะไม่ได้ระบุลงไปตรงๆว่าเป็นการเงินนะครับแต่ว่า1ถ้วยคือองค์ประกอบของคนที่จะได้รับความสุขความสมหวังกิจกรรมดีๆเป้าหมายชีวิตได้สานต่อได้เดินหน้าต่อไปนะครับเรื่องราวดีๆก็จะตามมาเกิดขึ้นนะครับเป็นมุมที่มีความเพลิดเพลินมีความสุขมีความพอใจนะครับก็จะเป็นผลลัพธ์เชื่อมมาจากการเงินด้วยนะครับมีเงินมีทรัพย์สินมีรายได้มีความสุขในการจับจ่ายใช้สอยมีกิจกรรมต่างๆเข้ามาก็จะเป็นบรรยากาศที่ดีนะครับอะไรที่เราไม่ขัดสนในเรื่องของการเงินนะครับบรรยากาศดีๆก็จะตามมาครับ ประการต่อมามาดูส่วนที่ 3 ในเรื่องของการเงินนะครับเป็น 8 เหรียญนะครับ8เหรียญคือส่วนที่เพิ่มเติมเข้ามาในเรื่องของการเงินนะครับก็เจาะจงลงไปที่ อาชีพเสริม อาชีพที่ใช้ทักษะความรู้ความสามารถเฉพาะด้านเฉพาะบุคคลเด่นขึ้นนะครับก็ลองมองหาโอกาสไว้นะครับสำหรับคนที่ยังไม่มีอาชีพเสริมนะครับเพราะว่าดวงเราจะเด่นขึ้นมานะครับการสร้างอาชีพพิเศษทักษะความรู้ความสามารถเฉพาะบุคคลประสบการณ์อะไรก็สามารถที่จะนำมาวางแผนจัดการทำเป็นอาชีพเสริมได้นะครับแล้วก็เป็นที่มาของการเงินได้ดีด้วยนะครับนอกเหนือจากงานประจำนะครับก็ฝากกันเป็นแนวทางว่าอย่าลืมอย่ามองข้ามอาชีพเสริมนะครับมีทักษะมีความรู้อะไรลองศึกษาดูแล้ววางแผนดีๆนะครับโอกาสของท่านก็จะเปิดกว้างขึ้นมาในจุดนี้ด้วยนะครับ ต่อมานะครับมาดูเรื่องที่ 3 คือเรื่องของความรักครอบครัวนะครับพี่น้องชาวปีชวดนะครับมีอะไรน่าสนใจบ้างในเส้นทางของความรักนะครับเรามาเริ่มต้นจากไพ่พยากรณ์ใบที่1นะครับเป็นราชินีพระจันทร์นะครับ อันนี้ประเด็นความรักอาจจะดูเหมือนว่ามีปัญหานะครับ ปัญหาคือมีคนเข้ามาแทรกแซงในเรื่องของความรักนะครับ ในรูปแบบอาจจะแตกต่างกันออกไปนะครับไม่ว่าตัวท่านเข้าไปแทรกแซงในความรักของคนอื่นเขาหรือว่า ใครบางคนเข้ามาแทรกแซงในความรักของท่านก็จะเกิดเป็นปัญหาได้มีความซับซ้อนมีการปกปิดข้อมูลมีความไม่เข้าใจซึ่งกันและกันแล้วก็ตามมาด้วยคำว่าความทุกข์ความเครียดความกังวลนะครับอันนี้ก็เป็นจุดที่จะต้องดูแลแล้วก็ต้องระวังนะครับว่าจะมีปัญหาในรูปแบบนี้ก็ต้องพยายามนะครับอย่าให้เกิดหรือว่าศึกษาเรียนรู้ดีๆจะดีกว่าในประเด็นความรักนะครับส่วนที่เชื่อมโยงมาอีกจุดหนึ่งในเรื่องนี้นะครับก็คือความเครียดนะครับสุภาพสตรี ชาวปีชวดนะครับมักจะมีปัญหาในเรื่องของความคิดในเรื่องของความเครียดในเรื่องของอารมณ์ที่เกี่ยวข้องกับ ความรักนะครับเก็บมาคิดเจอปัญหาแล้วก็หาทางหลุดพ้นไม่ได้สลัดไม่ออกวนเวียนซ้ำซากอยู่กับบางเรื่องบางอย่างนะครับก็จะเป็นปัญหาทำให้เชื่อมโยงไปถึงเรื่องของสุขภาพไม่ว่าทางกายหรือว่าทางใจนะครับ ประการต่อมานะครับมาดูส่วนที่2นะครับเป็น Hermit นะครับ Hermit เป็นดวงของครูบาอาจารย์นักบวช นั่นคือเป็นดวงที่อยู่ตรงกันข้ามกับคำว่าครอบครัวและความรักนะครับ พี่น้องชาวปีชวดนะครับอาจจะยังไม่ลงตัวไม่สมหวังในเรื่องของความรักบางคนก็ มักจะมี ทางออกนะครับในเรื่องของความเครียดในเรื่องของความกังวลเกี่ยวกับครอบครัวด้วยความรักโดยการเข้าไปศึกษาธรรมะ โดยการที่ หาทางที่จะมองถึงความสงบนะครับอันนี้เป็นดวงของคนที่กำลังหาทางออกจาก ความทุกข์ที่เกี่ยวกับความรักอยู่ด้วยนะครับ และดวงที่เชื่อมโยงมาก็คือว่าการรอคอยเกี่ยวกับความรักนะครับอาจจะใช้ระยะเวลา มากเป็นพิเศษนะครับคือรอแล้วรออีกรอแล้วรอเล่ารอปีนี้ปีหน้าอันนี้ประมาณนี้นะครับคือเป็นช่วงเวลาของความรักที่ยังต้องใช้เวลานะครับ แต่ในขณะเดียวกันนะครับในเส้นทางของความรักครอบครัวนะครับก็ยังจะมีกิจกรรมเขาเรียกว่ากิจกรรมทางด้านจิตใจทางด้านศาสนาทางด้านการเรียนรู้พัฒนาตัวเองนะครับสำหรับคนที่มีจุดนี้นะครับก็จะผ่านอุปสรรคได้ เพราะว่าดวง Hermit คือดวงของผู้ใหญ่ดวงครูบาอาจารย์ดวงที่จะมาส่งให้ท่านได้แก้ไขปัญหาได้ไม่ว่าปัญหานั้นจะเกี่ยวกับอะไรนะครับการงานการเงินความรักความทุกข์ต่างๆก็จะมีโอกาสในการที่จะเรียนรู้พัฒนาแล้วก็มีโอกาสที่จะมองเห็นอนาคตสดใสรออยู่นะครับเพียงแต่ว่าบางช่วงบางเวลาท่านอาจจะเจอปัญหาต้องใจเย็นๆต้องศึกษาเรียนรู้เพื่อที่จะพบทางออกนะครับ ประการต่อมานะครับมาดูส่วนที่3ในเรื่องของความรักนะครับเป็น8ไม้เท้านะครับ เรื่องของความสมบูรณ์นะครับในส่วนที่ดีนะครับคือการสร้างงานสร้างอาชีพกิจกรรมเสริมขยายงานสร้างโอกาสใหม่ๆได้ดีขึ้นนั่นก็คือความมั่นคงในครอบครัวยังมีทรัพย์สินมีรายได้มีอนาคตสดใสตรงจุดนี้อยู่นะครับและรวมทั้งเรื่องของโอกาสนะครับที่ชาวปีชวดนะครับ คนที่มีครอบครัวอยากจะสร้าง หลักฐานของชีวิตอยากจะมีอนาคตที่ดีๆมีบ้านมีที่อยู่มีที่ดิน ท่านมีโอกาสที่จะได้พบจุดนั้นได้นะครับนี่คือความมั่นคงในอนาคตที่จะเดินหน้าต่อไปได้ครับ ต่อมานะครับมาดู เรื่องที่4นะครับคือเรื่องของอุปสรรคจะมีอะไรบ้างสุขภาพเป็นอย่างไรและโอกาสในการแก้ไขต่างๆแนวทางชีวิตจะมีอะไรน่าสนใจบ้างนะครับเรามาดูกัน เรามาเริ่มต้นจากส่วนที่เป็นอุปสรรค ที่ไม่ควรมองข้ามนะครับ เป็น Tower นะครับ Tower คือตัวแปรอย่างมากนะครับเหตุการณ์สถานการณ์ที่อาจจะเกิดขึ้น ในวงจรชีวิตในเส้นทางการทำงานหรือว่าอะไรก็ตามนะครับมักจะทำให้เกิดความเสียหายเป็นจำนวนมาก มีการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นค่อนข้างจะรวดเร็วบางครั้งก็ไม่รู้ว่าจะเกิดอะไร บางครั้งก็เป็นลักษณะของการที่เกิดขึ้นมาแล้วเราก็ควบคุมไม่ได้นะครับ เป็นเรื่องอุบัติเหตุเป็นเรื่องเหตุการณ์ที่เปลี่ยนแปลงชีวิตอย่างมากเป็นพิเศษเหล่านี้นะครับ พี่น้องชาวปีชวดนะครับควรจะระมัดระวังปัญหาเหล่านี้นะครับไม่ว่าจะดำเนินชีวิตอย่างไรก็ตามก็ยึดมั่นในแนวทางของคำว่าไม่ประมาท มีสติในการดำเนินชีวิตนะครับก็เป็นแนวทางเป็นไกด์ไลน์นะครับคำว่าไม่ประมาทนี้ดีนะครับ ใช้เมื่อไหร่ก็ยังเป็นคุณนะครับไม่ว่าจะเป็นช่วงเดือนไหนวันอะไรก็ตามนะครับคือไม่ประมาทมีสติ หนักแน่นมั่นคงนี้เป็นกุญแจสำคัญในการที่จะทำให้ท่านผ่านอุปสรรคได้ในระดับหนึ่ง แคล้วคลาดปลอดภัยอีกในระดับหนึ่งนะครับแล้วก็ดำเนินชีวิตต่อไปด้วยความมั่นคงได้เพราะฉะนั้นปัญหามีต้องระวังต้องไม่ประมาทต้องผ่านให้ได้นะครับ ต่อมานะครับมาดูส่วนที่2ในเรื่องของอุปสรรคและการแก้ไขแนวทางชีวิตนะครับเป็น8ถ้วยนะครับ8ถ้วยคือโอกาสในการที่ท่านจะผ่านอุปสรรคเป็นเรื่องของการแก้ไขปัญหาต่างๆนะครับ แม้ว่าท่านจะเจอปัญหาไม่ว่าจะเป็นปัญหาเก่าปัญหาใหม่นะครับท่านมีโอกาสในการที่จะพบจุดของการเปลี่ยนแปลงได้ แก้ไขได้นะครับรวมทั้งปัญหาที่เคยสะสมมาตั้งแต่ปีเก่านะครับปีที่ผ่านมาปี67นะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการงานท่านมีโอกาสที่จะแก้ไขปัญหาจุดนี้ได้นะครับเริ่มต้นงานใหม่เปลี่ยนแปลงที่ทำงานเปลี่ยนแปลงงานได้งานใหม่ พบกับอนาคตที่ดีขึ้นกว่าเดิม เรื่องของการเงินก็เช่นเดียวกันนะครับท่านที่เจอปัญหามาก่อนหน้านี้นะครับท่านก็จะพบกับการเปลี่ยนแปลงได้ดีขึ้นนะครับ บางคนแก้ไขปัญหาการเงินยังไม่เสร็จภายในปี 2567 อย่าเพิ่งหมดกำลังใจนะครับท่านยังมีโอกาสในการที่จะพบการเปลี่ยนแปลงที่ดีแก้ไขปัญหาได้นะครับและการเงินของท่านก็จะเริ่มดีขึ้นนะครับเพราะว่านี่เป็นการมองไปถึงปี 2568 ว่าท่านเจอปัญหาอะไรมาแล้วแก้ไขได้ไหมจะพบกับอะไรนะครับแม้ว่าในการคุยกันในการพูดคุยกันในช่วงนี้อาจจะเป็นช่วงเดือน ตุลาพฤศจิกาแต่ว่าเรามองไปถึงอนาคตนะครับ เรื่องความรักก็เช่นเดียวกันนะครับสำหรับท่านที่มีปัญหาความรักนะครับท่านมีโอกาสดี ในการที่จะกลับมาเข้าใจกันได้ปรับอะไรเท่า ให้กลับมาอยู่ในทิศทางที่ดีได้หรือไม่คนที่รอความรักรอคนรักท่านก็ยังมีโอกาสที่ดีนะครับในการที่จะผ่านปัญหาแล้วก็เริ่มมีความรักนะครับและก็รวมทั้งเรื่องของสุขภาพด้วยนะครับก็จะมีโอกาสในการที่จะแก้ไขนะครับก็อย่าลืมนะครับอย่ามองข้ามตรงจุดนี้นะครับสำหรับท่านที่เจอปัญหาไม่ว่าจะเป็นช่วงไหนเวลาใดเดือนไหนนะครับ ท่านยังมีโอกาสในการที่จะค่อยๆฟื้นเปลี่ยนแปลงอะไรที่ไม่ดีให้กลับมาสู่ทิศทางที่ดีได้นะครับเพราะว่าดวงของท่านยังมีผู้ใหญ่ดวงมีครูบาอาจารย์ ดวงสิ่งศักดิ์สิทธิ์ดวงของ Judgment โอกาสยังมีนะครับเพราะฉะนั้น อย่าท้ออย่าหมดกำลังใจในทุกครั้งที่ท่านเจอปัญหาท่านยังมีโอกาสที่จะพบทางออกนะครับ ประการต่อมานะครับมาดูส่วนที่3ในเรื่องของแนวทางการแก้ไขนะครับเป็นอัศวิน ไม้เท้านะครับภาพรวมของการงานนะครับยังมีโอกาสดีนะครับเป็นช่วงเวลาที่เหมาะสมนะครับจะมีการเปลี่ยนแปลงการงานได้มีการเริ่มต้นใหม่มีการตำแหน่งใหม่มีการย้ายที่ทำงานหรือไม่ก็มีการเดินทางเกี่ยวกับการงานด้วยนะครับนี่เป็นช่วงเวลาที่จะเป็นการเปลี่ยนแปลงในระดับที่เกิดขึ้นน่าพอใจในเส้นทางของการงานนะครับ ทีนี้เรายังมีไพ่พยากรณ์ใบที่ 13 เพื่อเป็นการให้คำพยากรณ์เพิ่มเติมสำหรับพี่น้องชาวปีชวดนะครับปี 2568 นะครับภาพรวมๆแล้วเป็นอย่างไรนะครับมาดูกันนะครับเป็น 10 ถ้วยนะครับภาพรวมยังดี จะสมหวังนะครับเส้นทางของการงานดีนะครับไม่ว่างานเก่างานใหม่แก้ไขปัญหาการงานได้รับความสำเร็จอยู่ในเกณฑ์ที่ดีนะครับและก็การเงินรับทรัพย์มีเงินหมุนเวียนเข้ามาจับจ่ายใช้สอยตลอดความรักก็อยู่ในเกณฑ์ที่จะสมหวัง แล้วก็บรรยากาศดีๆก็จะตามมานะครับงานเลี้ยงกิจกรรมดีๆงานฉลอง ในความสมบูรณ์ในสิ่งที่ดีๆที่จะเกิดขึ้นนะครับเพียงแต่ว่า10ถ้วยจะเป็นบรรยากาศในช่วงไหนเดือนอะไรนะครับอันนี้ก็เป็นเรื่องที่ท่านจะต้องดูนะครับใช้ชีวิตแล้วก็ดูต่อไปว่าแต่ละช่วงจะมีอะไรเกิดขึ้นมาบ้างนะครับ ก็จะมีแนวโน้มที่ดีนะครับ สรุปดวงของคนที่เกิดในปีชวดใน ปี 2568 นะครับจะมีการงานที่ดีขึ้นนะครับท่านจะได้รับรู้เรื่องราวข่าวสารรอคอยงานก็จะสมหวังนะครับแม้ว่าจะ มีปัญหามาก่อนหน้านี้นะครับการงานจะเป็นจุดเด่นจุดเปลี่ยนแปลงที่ดีมากๆนะครับแก้ไขปัญหาของการงานได้งานใหม่เปลี่ยนแปลงอะไรให้ดีขึ้นกว่าเดิมมีผู้ใหญ่ช่วยเหลือมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์บุญกุศลส่งมาท่านจะเติบโตก้าวหน้าในเรื่องของการงานได้รับความสำเร็จอยู่ในเกณฑ์ที่ดีมากนะครับเส้นทางของการเงินนะครับนอกเหนือจากรายได้ประจำนะครับก็อย่ามองข้าม รายได้มาจากอาชีพเสริมนะครับอาชีพที่มีทักษะความรู้ความสามารถเฉพาะด้านเฉพาะบุคคลก็จะเป็นจุดเด่นนะครับจะมีการติดต่อสื่อสารผ่านโลกออนไลน์สร้างงานสร้างอาชีพในจุดนี้ค่อนข้างจะมากด้วยเป็นพิเศษด้วยนะครับก็อย่ามองข้ามเช่นเดียวกันนะครับท่านมีโอกาสดีนะครับบางคนก็มีการค้าขาย เป็นอะไรมากมายในโลกออนไลน์ในยุคหน้านะครับในยุคปีหน้านะสำหรับชาวปีชวดนะครับก็จะเป็นจุดเด่นอีกประการหนึ่งนะครับแม้ว่าความรักนะครับอาจจะมีปัญหาไม่เข้าใจซึ่งกันและกันมี ความรักที่ปกปิดมีคนเข้ามาแทรกแซงมีตัวแทรกเข้ามาในวงจรชีวิตความรักนะครับก็อย่าเพิ่งหมดกำลังใจนะครับแสงสว่างที่ปลายอุโมงค์ยังมี ศึกษาเรียนรู้อดทนรอคอยมีช่วงเวลาที่เหมาะสมที่ท่านจะเข้าใจชีวิตที่ดีขึ้นนะครับแล้วก็จะขยายในส่วนที่ ดีอยู่แล้วให้เติบโตต่อไปในครอบครัวเป็นปึกแผ่นมั่นคงมีบ้านมีที่ดินมีองค์ประกอบของความสุขสมบูรณ์อยู่นะครับเพราะว่านั่นคือโอกาสของท่านนะครับยังเชื่อมโยงกับบุญกุศลกับอานิสงส์คุณงามความดีนะครับสิ่งที่ควรระวังนะครับปัญหา อะไรบางอย่างที่มันเกิดขึ้นมาแบบปุบปับกระทันหันควบคุมไม่ได้อย่างเรื่องของอุบัติเหตุนะครับอันนี้ก็ฝากกันเป็นแนวทางนะครับก็ยึดมั่นนะครับในเรื่องของบุญกุศลการทำคุณงามความดีไม่ประมาทในการดำเนินชีวิตนะครับมีสติด้วยนะครับว่าจะทำอะไรนะครับก็เอาเป็นแนวทางกว้างๆไปว่าท่านอาจจะเจอถ้าขาดสติถ้าไม่ระมัดระวังหรือว่ามีความประมาทนะครับก็ฝากเป็นแนวทางว่าต้องระวังต้องรอบคอบนะครับส่วนที่ดี คนที่เจอปัญหาคนที่เจออุปสรรคคนที่เจอเรื่องราวที่ไม่ดีมาก่อนหน้านี้นะครับท่านยังมีโอกาสในการที่จะผ่านอุปสรรคได้ เพราะฉะนั้นทุกครั้งที่เจอปัญหาให้ยึดว่าท่านมีโอกาสในการที่จะผ่านอุปสรรคจะมีทางออกจะแก้ไขปัญหาได้นะครับไม่ว่าจะมีผู้ใหญ่ช่วยเหลือครูบาอาจารย์แนะนำหรือไม่ก็เชื่อมโยงไปถึงบุญกุศลด้วยนะครับภาพรวมแล้วจะดีประสบผลสำเร็จมีงานเลี้ยงมีงานฉลองมีงานดีๆความสำเร็จที่น่าชื่นใจรออยู่นะครับก็เป็นกำลังใจให้กับชาวปีชวดทุกคนนะครับเดินหน้าต่อไปในปี 2568 ด้วยความเข้มแข็งมั่นคงมั่งคั่งพบกับความสุขความสำเร็จและความร่ำรวยกันนะครับ เอาละครับหมอฮักพยากรณ์ดวงชาวปีชวด ในปี 2568 มา ครบนะครับในเรื่องของการงานการเงินความรักอุปสรรคแนวทางชีวิตนะครับก็บอกเล่าสู่กันฟังสำหรับท่านที่สนใจนะครับก็ดูกันไว้เป็นไกด์ไลน์ของชีวิตนะครับก็ขอให้ใช้วิจารณญาณในการดูควบคู่กันไปด้วยนะครับดูแบบมีสติดูแบบที่เราจะได้อะไรไปบ้างนะครับนอกเหนือจากเชื่ออย่างเดียวนะครับก็ขอให้เชื่อแบบมีสติไม่ประมาทนะครับสุดท้ายก็ขอให้ทุกท่านได้พบกับความสุขความสำเร็จสมหวังมั่นคงรุ่งเรืองนะครับขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาดูนะครับวันนี้ลาไปก่อนขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับสวัสดีครับ